สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นขั้นตอน ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่2หลังจากที่เราตีผังนะครับ ปักหมุด เพื่อตอกเสาเข็มลงเสาเข็มนะ บ้านหลังนี้โครงการเรานะครับ บ้านวรากรเราใช้เสาเข็มเจาะนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ช่างก็ จะมาลงเสาเข็มเจาะนะครับ ข้างหน้าที่เห็นนะครับก็คือเหล็กนะครับ เหล็กเส้นนะครับ โครงการเราใช้ SD 40 12 มิลนะครับ แล้วก็ เหล็กปลอกนะครับ 6 มิลนะครับ ทุกๆระยะแอด 20 เซนนะครับ วันนี้รถพร้อมนะครับ เครื่องจักรพร้อม ก็เป็นแบบหัวสว่าน เจาะลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหย่อนเหล็กตรงนี้ลงไปในหลุมนะครับ แล้วเดี๋ยวรถปูนก็จะมาเทนะครับ ก็หลักๆไม่มีอะไรนะครับหนึ่งก็คือเราก็เช็คนะครับ ตัวนี้นะครับว่าขนาดเหล็กเนี่ยเป็น 12 มิลไหมนะครับ2เป็นข้ออ้อยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เหล็กเส้นกลมนะครับ จะเรียบๆ อันนี้เป็นข้ออ้อย มันก็จะต้องมี ลายเส้นเป็นปล้องๆเนี่ยนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ทุกแบบก็จะกำหนดนะครับ ทุกๆระยะแอด 20 เซนนะครับ ระยะแอดก็คือระยะห่างนะครับ ก็หลักๆเราก็จะเช็คประมาณนี้นะครับ จุดสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่ รถปูนนะครับ มาเท เดี๋ยวเราก็ต้องขอดูใบโหลดปูนเขาด้วยนะครับ ว่าเขาออกมาจากแผ่นปูนประมาณกี่โมง เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย ปูนจะมีอายุประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้มัน ได้สเตรงค์ที่ดีที่สุดนะครับ